Stage one of three Discover Named Locations ใน stage แรกอันนี้นะคะ เราจะต้องไปเปิด map ค่ะ เราจะต้องไปยังสถานที่ที่มันมีชื่อขึ้นบน map จำนวนทั้งหมด ห้า ที่ วิธีการทำนะคะ เพื่อนๆก็ดูว่าตรงไหนที่มันยังไม่ได้เปิด map ก็บินไปลงตรงนั้นก็ได้นะคะ เพราะว่าจะได้ได้ เอ็กซ์ พี จากการเปิด map แล้วก็ทำ quest นี้ไปในตัวด้วยค่ะ เพื่อนๆจะได้ยินเสียงไก่ขันด้วยนะคะ เพราะว่าทรายมาทำ quest นี้ตอนตีห้า ซึ่งยังไม่ได้นอนเลยค่ะ เมืองที่เป็นชื่อเครื่องหมายตกใจ ไม่ใช่สิ เครื่องหมายคำถามบนแผนที่นะคะ มันจะมีแค่สี่เมือง ดังนั้นมันก็จะเหลืออีกหนึ่งใช่ไหมคะ เพราะว่าเราจะต้องไปยังห้าที่ ดังนั้นอีกที่หนึ่งไปเมืองไหนก็ได้ค่ะ สำหรับใครที่คิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์และอยากจะช่วย support กันผ่านการซื้อสินค้านะคะ ก็ไปที่ Item Shop จากนั้นดูที่ขวาล่างตรง Support a Creator กดไปเลยค่ะ พอกดแล้วนะคะ มันก็จะมีกล่องข้อความขึ้นมาให้ใส่โค้ด ก็พิมพ์ Beauty and the Bed ที่เป็นโค้ดของทรายนะคะ จากนั้นก็กด Accept ได้เลยค่ะ พอกดแล้วเนี่ยทางด้านขวาล่างของเพื่อนๆก็จะขึ้นเป็นชื่อทรายเหมือนกัน หรือว่าก่อนที่จะซื้อสินค้ามันก็จะบอกอยู่นะคะว่ากำลัง support ใครอยู่ค่ะ